เป็นยังไง ถ้าเราต้องช่วยปกป้องกวางผี ตัวร้ายจะเน็บเก้าสิบเก้าขึ้นในป่า วันนี้เราอยู่กันใน map Steel V Front ในที่ไหน Nice Monster ภารกิจของเราคือจะต้องไปจีบเจ้าเวนดิโก้จูเนียร์จากร่างของมันหรือเราต้องอยู่ให้นานที่สุดโดยที่ไม่โดนจับได้ นี่แต่ภาคไทยจะมีเตียงเวนดิโก้และร่างของมันอยู่ในร่างเนี่ยจะมีเวนดิโก้จูเนียร์นี่แหละ เป้าหมายของเรา นี่เป้าหมาย ในส่วนของตัวเกมเนี่ยเมื่อเราเล่นไปสักระยะหนึ่งตามเวลาก็คือประมาณหกนาทีจะมีอุปกรณ์ฟรีที่เราได้กดซูมมาเพื่อมาใช้นี่จะมีเค้กมี jetpack มีเบอร์เกอร์และที่ผมได้มาล่าสุดกันตอนที่จะเปิดเนี่ยก็คือเป็นตัวสลับร่าง สลับร่างกับผู้เล่นคนเดิม ซึ่งเราจะใช้ตัวนี้แหละทำภารกิจของเราในวันนี้ ภารกิจของเราในวันนี้นี่เราจะไม่ทำลายจิตใจเจ้าเวนดิโก้มากไป วันนี้เราจะอยู่ไฟเวนดิโก้เพื่อปกป้องเหล่าเวนดิโก้จูเนียร์ให้คนจึงน้ำไม่ฟ้องนั้นใจไหล ในส่วนของการใช้งานตัวสลับร่างก็ที่กดใช้ใช่ไหมแล้วก็กดจิ้มไปที่ผู้เล่นคนหนึ่ง แบบนี้เราก็จะสลับตัวมาแทนที่ผู้เล่นอีกคนหนึ่งสลับทั้งตัวที่อยู่แล้วก็เอ่อชุดด้วย นี่วันนี้เราจะมาปกป้องร่างของเวนดิโก้กัน ถ้ามีผู้เล่นคนไหนนี่เป็นจะขโมย เป็นเวนดิโก้จูเนียร์เนี่ย เราจะกดสลับแล้วให้เวนดิโก้จัดการ ห้ามขโมย นี่นี่นี่ดูสิเอาไปไหม เอาไปแล้วห้ามเอาไป นี่นี่เจ้าไปอะ อย่าไปอย่าไป นี่ เราเลือกฝั่งอะเราอยู่ฝั่งเวดิโก้ เราจะไม่อยู่ฝั่งทางมันต้องใจร้าย อ่านี่ได้เวลาส่งของใหม่ดูได้เลยได้รองเท้า ยังไม่ใช่รองเท้านวดรองเท้า โอ้มีประโยชน์มีประโยชน์เอาไว้วิ่งเลยจะได้วิ่งตามทัน นี่ถ้าเราไม่มีที่สลับตัวเราสามารถพับเพื่อนได้ พับอะไรลองหัดดูสิ ไหนอ่ะ อ๋อนี่พับแล้วกระเด็นไปเลยลงจุดไร ชิด ใช้ได้ใช้ได้ไปดูอีกคน ไปเลย เราจะปกป้องเวดิโก้จนเฮือกสุดท้าย ไปไหนเพื่อน เดี๋ยวสลับร่างแล้วมีชนต้นไม้ ไปไหนไปไหนไปไหน เราต้องต้องปีนดูอ๋อนี่มีนี่เดี๋ยวยังไงจะออกมาทางนี้แน่นอน ไม่มีทางไปทางอื่นได้นี่มาแล้ว รับไฟเพื่อน อ่ะนี่พอเรามีคะแนนเยอะๆหลังจากที่เราใช้เวลาเรียกมาแล้วก็สามารถมาซื้อของบ้องนี้ได้ แต่บางอย่างก็ไม่รู้แล้วว่าเอาไว้ทำอะไรก็เลยอาศัยช่วงชั่วโมง จะไอ้ไหนจะไอ้ไหนจะไอ้ไหน
บ๊ายบาย